อย่างนี้ครับว่าปกติแล้วนะครับหากเป็นน้ำแร่ น้ำแร่มีอะไรครับ มีแร่ธาตุซึ่งแร่ธาตุเนี่ยเมื่ออยู่ในน้ำนะครับ เมื่อเจอปฏิกิริยา เขาเรียกว่าปฏิกิริยาความเย็นจัดๆที่กลายเป็นน้ำแข็ง จะทำให้แร่ธาตุกับน้ำมันแยกตัวออกจากกัน ที่คุณเห็นเป็นผงเล็กๆๆๆๆๆนะฮะนั่นคือแร่ธาตุที่แยกตัวออกมาจากในน้ำหรือถ้าสังเกตดีๆหากนำน้ำแร่ไปทำน้ำแข็งน้ำแข็งจะขุ่น น้ำแข็งจะขุ่นที่ขุ่นเพราะว่าแร่ธาตุมันแยกตัวออกมานั่นเองนะครับผมไม่ได้มีอันตรายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่ เขาเรียกว่าจะเกิดทำให้เราเห็นว่าน้ำนี้มีแร่ธาตุหรือถ้าสำหรับคนที่เอาน้ำแร่ไปตั้งบนหิ้งพระ เอาไว้ใส่แก้ว แล้วก็ไปวางบนหิ้งพระเนี่ยนะครับ ความร้อนระเหยเอาน้ำขึ้นไป แต่แร่ธาตุยังคงอยู่ และแร่ธาตุมันไม่ได้หายไปไหนครับ จะเกาะตามแก้วที่เราไปวางไว้นั่นเอง นะครับ น้ำระเหยออกไป แต่แร่ธาตุไม่ได้ระเหยครับแร่ธาตุทำไง แร่ธาตุบอกฉันไม่รู้จะไปไหนฉันขอเกาะตามแก้วแล้วกันนั่นเองแต่ถามว่าเมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วมันจะเกาะตามผนังหรือเปล่า ตามผนังลำไส้เราหรือเปล่าคำตอบคือไม่นะครับ เพราะว่าร่างกายของเราดูดซึมนี่ฮะดูดซึมนำแร่ธาตุไปใช้ แต่แก้วไม่สามารถดูดซึมเอาแร่ธาตุไปใช้ได้นะครับ เลยทำให้เห็นเป็นขอบนะครับ และที่สำคัญคือล้างออกยากมาก วิธีง่ายๆครับ เอาน้ำมะนาวล้างครับ เพราะเอาน้ำมะนาวไปล้างตามขอบแก้วที่แห้ง ติดนะฮะก็จะทำให้ล้างเช็ดได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมโอเค